พิ่งจะลาจอไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ลาจอด้วย
เออนะครับและออนออนดึกด้วยนะสี่ทุ่ม
เอ้ยเหรอเวลเห็นเวลา ผมจำได้ว่าเวลาสุดเขา on ประมาณเย็นๆอยู่เลยอ่ะ
เออมันออนหกโมงใช่ไหมแต่เหมือนจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งของช่องอะฮะเลยเขาต้องย้ายมาสี่ทุ่มเออ ด้วยอะไรสักอย่างของช่องนี่แหละเพราะว่าช่องเขาเป็นช่องข่าวใช่ไหมอาจจะเป็นช่วงเวลาดีวงดีเบตอะไรก็ว่ากันไป
อืม อาจจะเป็นช่วงอาจอาจจะดันข่าวมาก็ได้
เออก็เลยทำให้ต้องย้ายรายการเก๋เล็กใจใหญ่ขึ้นมาสี่ทุ่ม
ครับ
เออแล้วได้เป็นตอนสุดท้ายพอดีเลย นะครับ นะซึ่งเป็นรายการของค่าย Sunday Television นะฮะ เออซึ่งตลอดเวลาปกติของหกโมงวันอาทิตย์เนี่ยของ Sunday ก็จะก่อนหน้านี้มีอะไรอ่ะเกมต่อชีวิตร้องได้ให้ล้าน
เกมรับจำนำ
เกมเออเกมรับจำนำเออ เนี่ยแล้วก็อีกหลายต่างประเทศเลยนะฮะ
ครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทาสนับนับแบงค์
เอออันนั้นช่องเจ็ด
อันนั้นคนละช่อง
อันนั้นช่องเจ็ดนะฮะ แต่แต่อันนี้ก็เป็นเก๋เล็กใจใหญ่นะครับก็เป็นรายการที่ นะครับให้น้องๆเด็กๆนี่แหละนะครับมาโชว์ความสามารถของตัวเอง
ครับ
นะครับเพื่อแลกกับของ เพื่อนำไปมอบให้กับผู้อื่นหรือคนที่เขารัก
ครับบางคนอาจจะเอาไปเทียบนะครับว่าเป็นซูเปอร์เทนเวอร์ชันไทยรัฐนะฮะ
นะฮะ เออซุปเปอร์เทนสาขาสองอะไรว่ากันไปใช่ไหมเออ
ครับ
นั่นแหละ ซึ่งรายการก็เอาตรงๆนะเขาก็มีฐานคนดูนะไม่ใช่ไม่มีนะเออ หลายคนก็รู้สึกใจหายว่าเฮ้ยทำไมรายการดีๆดีๆแบบนี้มันต้องหายไปล่ะ
ครับ
เออ
โดย Facebook Fanpage นะฮะ เก่งเล็กใจใหญ่นะฮะก็โพสต์มาเลยนะฮะ
เออ
เป็นโพสต์ไล่ยาวมาอย่างนี้
อืม รายาว่าโบกมือลาแล้วเด็กเล็กใจใหญ่หัวใจนักสู้ เริ่มต้นจากความตั้งใจเล็กๆของทีมงานจากโอกาสของไทยรัฐทีวีที่มอบให้กับทีมซันเดย์ได้ทำหน้าที่ส่งต่อโอกาสให้กับเด็กๆที่มีหัวใจนักสู้และเปี่ยมไปด้วยความพยายามแต่ยังขาดแคลน ยังขาดแคลนนะครับขออภัยยังขาดแคลนบางอย่างในชีวิตบางคนขาดทุนทรัพย์บางคนขาดโอกาสและหลายคนขาด คนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเขา ตลอดเวลาเกือบสองปีพวกพวก ทีมงานนี่นะฮะไม่เคยรู้สึกเลยว่าสิ่งที่ทำอยู่นี่คืองาน แต่มันคือการออกเดินทางที่เต็มไปด้วยความสนุกและความตื่นเต้นในการตามหาเด็กดีเด็กเก่งทั่วประเทศ เพื่อช่วยต่อยอดอนาคตและการไปอยู่ของพวกเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทีมเล็กๆทีมหนึ่งจะทำได้ หลายครั้งที่พวกเราต้องเสียน้ำตากับเรื่องราวของเด็กๆที่ต้องต่อสู้ชีวิตทั้งที่อายุยังไม่ควรต้องแบกรับอะไรหนักขนาดนั้น แต่ในเวลาเดียวกันทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นแววตาที่มีความหวังหรือได้เห็นเด็กคนหนึ่งมีชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเรายิ้มได้โดยไม่รู้ตัวคนความภาคภูมิใจในตัวเด็กๆเหล่านั้นอย่างแท้จริง อีกหนึ่งความโชคดีของรายการคือการได้ร่วมงานกับพี่พิธีกรทั้งสามคนนั่นก็คือพี่อีชยาพี่เบสพรชิตาและก็พี่แจ็คทุมเพนะฮะ
อืม
ตลอดเวลาที่ทำงานร่วมกันเราไม่เคยรู้สึกว่ากำลังทำงานกับคนดังแต่เหมือนทำงานกับพี่ๆที่จริงใจที่พร้อมสนับสนุนทีมงานโดยไม่มีข้อแม้และพร้อมมอบความรักให้เด็กๆอย่างเต็มหัวใจทั้งในจอและนอกจอ ความอบอุ่นนี้คือหัวใจสำคัญที่สุดของรายการขอบคุณทีมงานเบื้องหลังในสตูดิโอที่อยู่เคียงข้างรายการนี้เสมอ ขอบคุณผู้ชมและแฟนรายการทุกท่านจากวันที่เพจมีผู้ติดตามเพียงหลักพันจนเติบโตสู่มากกว่า สองแสน คนในเวลาเพียงปีกว่าๆทุกการติดตามทุกการแชร์ทุกคอมเมนต์ดีๆคือพลังสำคัญที่ทำให้รายการนี้เดินทางมาได้ไกลเกินกว่าที่พวกเราคาดคิดไปมากขอบคุณทุกน้ำใจที่หยิบยื่นให้เด็กๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือการโอนเงินช่วยเหลือน้ำใจจากผู้ชมทุกท่านคือพลังที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเด็กหลายคน และพวกเราจะไม่มีวันลืมสิ่งนี้พวกเราขอขอบคุณพี่ๆที่ปรึกษารายการที่ส่งเสริมเป็นกำลังใจและที่พึ่งที่สำคัญเสมอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านไทยรัฐทีวีที่มองเห็นคุณค่าของเด็กๆและเชื่อใจทีมเล็กๆทีมนี้ ให้พวกเราได้ทำหน้าที่เป็นสะพานส่งต่อโอกาสจากผู้ให้ไปสู่เด็กๆที่ขาดแคลนทั่วประเทศสุดท้ายนี้ที่เราอยากบอกคือการทำรายการเก่งเล็กใจใหญ่หัวใจนักสู้คือความสุขของพวกเราทุกคนแม้วันนี้ จะเดินทางมาถึงตอนอำลาของชื่อนี้แล้วแต่ความตั้งใจของทีมงานยังไม่เคยเปลี่ยน และจะยังคงเดินหน้าต่อไปไม่หยุดทุกหยาดเหงื่อทุกน้ำตาทุกก้าวที่ จะเดินไปพร้อมกับเด็กๆไม่เคยสูญเปล่าเพราะมันถูกเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มความหวังและโอกาสของเด็กคนหนึ่งเสมอ ถ้าวันหนึ่งเด็กคนใดคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาได้ดีใช้ใช้ชีวิตที่มีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นพวกเราจะถือว่านั่นคือความสำเร็จสูงสุดของรายการนี้แล้ว นะฮะตอนท้ายจากนี้ไปทีมงานก็ได้ฝากผลงานใหม่นะครับรายการเขาชื่อว่ายังต้องสู้
ยังต้องสู้
นะฮะ ยังต้องสู้เขาเปลี่ยนชื่อเพจไปชื่อนี้แล้วนะฮะยังต้องสู้ อ่า ส่วน YouTube ก็จะไปออนที่ YouTube ชื่อช่องว่า Sunday อ่า S U N D A E เป็นไอศกรีมอะ S U N D A E
ครับก็ช่องที่ลงย้อนหลังรายการต่างๆของ
Sunday
Sunday นั่นแหละฮะ
อ่า จะวงเล็บเฉพาะของช่องจิตนะฮะ
ลงในช่วงเจ็ด
ใช่เพราะถ้าไปดูรายการของไทยรัฐนะครับมันไม่มีในช่องนั้นนะคะต้องดูช่องของไทยรัฐวาไรตี้หรือไม่ก็ไทยรัฐนิวเมื่อก่อนอย่างเดียว <laughs> นะครับ
รูปแบบของรายการยังต้องสู้เนี่ยนะฮะ
อืม
เขาปล่อยคลิปออกมาเมื่อประมาณเก้าชั่วโมงที่แล้วนะฮะ
อ่าใช่ปล่อยคลิปสั้นๆมาก่อน
เรียกว่าเป็นรูปแบบ
อืม
ของการช่วยเหลือ
อ่า ใช่
นะฮะของอ่า ทีมเด็กๆของเด็กนะฮะสู้ชีวิต
อ่า ใช่เด็กๆสู้ชีวิตก็คือไปหาถึงบ้านแล้วก็ดูชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขานะครับ อืมว่ามีความเป็นอยู่ยังไง เนาะ อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะ ก็ไปติดตามนะครับ ไปติดตามไปดูด้วยกันนะครับว่าเออเนาะเรายังมีน้องๆที่ ยังขาดแคลนโอกาสอะไรแบบนี้อยู่นะครับไปดูกันได้ที่เพจรายการอย่างต้องสู้นะครับเป็นรายการออนไลน์นะเออ
ครับ
ครับผม อ่ะเอาล่ะ
อ่าก็อ่าจริงๆอยากเห็นคลิปอีกคลิปหนึ่งมันในเพจยังต้องสู้เนี่ยนะฮะ
อ่ะ ครับ
เป็นคลิปนะฮะ พี่เบนซ์บอลชิตาส่งต่อให้เพชรเบนเบนซ์เพชรนะฮะ
อ่า
ส่งต่อไปโดยพี่เบนซ์เขาบอกว่า อ่าอ่าพี่พี่เบนซ์พี่เบนซ์บอลชิตานะฮะจะบอกว่า ซันเดย์ยังทำรายการอยู่นะแต่ว่าเป็นรายการแบบช่วยเหลือคนแบบนี้นี่แหละ
อืม เนี่ย
นะฮะแล้วก็ส่งส่งต่อให้กับทีมงานนะครับชื่อเบนซ์
แบบเบนซ์เหมือนกันแต่เรียกเขาเรียกกันว่าเบนซ์พิษอ่า
เบนซ์เหมือนกัน เบนซ์เป็นเบนซ์เพชรนะฮะ
อ่า
ก็ส่งต่อนะครับให้ พี่เบนซ์เพชรเนี่ยที่เป็นทีมงานนะฮะ
เออ
ลงพื้นที่นะครับช่วยไปช่วยเหลือเด็กๆนะฮะที่ มีหัวใจแกร่งหัวใจนักสู้อยู่นะฮะ แล้วก็มีหลายคนเลยนะแต่ผมยังไม่ผมไม่ได้เห็นพี่แซกกันเนี่ยผมเห็นแต่พี่เอกับพี่เบนซ์
ครับผม อ่ะ นี่ นี่ฮะเพจนี่คือเพจของเขานะ ยังต้องสู้ อ่ะไป
โอ้แต่แต่เห็นโลโลโก้โลโก้ซันเดย์ภาษาไทยแล้วรู้สึก unique มาก
อืม unique unique คือเรารู้เลยนี่คือการดีอ่ะ
เออ